さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
เฮ้ยพี่เชอร์ต้องชอบนี่แน่เลยที่มันเป็นหน้าแมวอ่ะแต่ไม่มีเงินอ่ะบอกพี่เชอร์ซื้อแล้วใส่เครื่องน้ำใสได้ปะ
<laughs>
<laughs> ก็มันเป็นของเครื่องฉันอ่ะ
เอ๊ะพูด พูดอะไรนะเอ๊ะยังไงนะของใครนะ
ก็มันเป็นของเครื่องฉันน่ะนี่เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ทุกคนดูเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้แฟนคลับดูแป๊บนึงนะทุกคนหนูว่านี้พี่เชอร์ต้องชอบนี่นี่นี่อันที่มันเป็น
อ่ะ
เฮ้ยฉันฉันฉันมี body unlock ก็หรอเฮ้ยเธอฉันได้ชุดใหม่อ๋อคือการที่เราแบบเก็บของขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราจะได้ชุดใหม่ไว้เพื่อน
ใช่ใช่ใช่เราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมาเราก็จะได้ของไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ก็ นี่อันที่เป็นหน้าแมวอ่ะน่ารักมากแต่ไม่มีเงินเนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะ หุยเธอมันมีเซตนี้แป๊บนึงนะเซตไอเนี่ย
แต่แม่หมด
เซตแม่มดเธอร้อยร้อยกว่าบาทเอง
ร้อยกว่าบาทเองแต่มีอยู่ยี่สิบหก
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ ไม่เธอนี่เซตแมวเธอเซตหน้าแมวเท่าไหร่วะ
งง
เซตหน้าแมวเท่าไหร่นะ
ไม่มีอะไรเลย
ร้อยห้าสิบ
อุ้ย
แล้วคืออะไรวะ
แต่ไม่มีถึงอะไม่มีถึงพี่หมายถึงแบบว่าเซตแบบเวลาเซตขายของอะพี่เชอพี่เชอพี่เชอดูนี่พี่เชอมาดูนี่พี่เชอมาดูนี่ นี่พี่เชอถ้าพี่เชอกดซื้อเดี๋ยวนะ นี่พี่เชอ มันแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอง ไม่เครื่องพี่
อืม
ทุกคนมันหลอกไม่สำเร็จอะ เธอมันหลอกไม่สำ
เธอเธอไม่มีบัตรเครดิตหรือเธอเคยใช้
เคยเอ้ยไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยใช้ของพี่ใช้แล้วลบทิ้งไปเลย
น่าสงสาร
พี่มันแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเองอะพี่เชอ พี่จะได้
น้ำใสต้องบอกว่าหนูต้องการความอุปการะ
ซีซีไม่พี่ซีซีในเครื่องนี้พี่จะเฉิดฉายเลยนะ ที่ตอนที่ตอนที่ที่เล่นซีซีที่จะเฉิดฉายนะเนี่ยในสองชั่วโมงเนี้ยพี่จะเฉิดฉาย
เออเป็นของขวัญวันเกิดยาวเลยได้ไหม
เลยเหรอ เฮ้ยทุกคนคือพี่เชอขอของขวัญวันเกิดเหรอเอ้ยหรือว่าพี่เชอจะให้หนูเป็นของขวัญวันเกิด
มันเครื่องอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอเฮ้ย เดี๋ยวถึงวันนั้นหนูก็ลืมแล้วพี่เชอ เฮ้ยเธอพี่เชอเราจะซื้อให้แป๊บนึงนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะเพื่อนๆ
วะ
จริงปะเนี่ยพี่เชอจะซื้อให้หนูจริงเหรอ ทุกคนแป๊บนึงนะเป็นพยานร่วมกันพี่เชอจะซื้อให้หนูจริงไหมคะ
เฮ้ยป๋าเฌออ๋อ
เฮ้ยเธอ
โอ้ย
พี่เชอจะซื้อให้ฉัน
โอ้ย
เรื่องจริงปะเนี่ยพี่เชอที่เพร์ลพูดจริงปะ พี่เชอนี่
เพราะเดือนนี้เรายังไม่เติมเงิน
เป็นเป็นพยานเป็นพยานนะทุกคนทุกคนทุกคนเป็นพยานนะพี่คน
คำเดียวว่า ถ้าลงไปข้างล่างนี่ทันไหม
พี่แพนด้าพี่แพนด้าวิ่งลงมาแล้วพี่แพนด้าพี่ด้าวิ่งลงมาแล้วพี่แพนด้าวิ่งลงมาแล้ว พี่แพนด้าวิ่งลงมาแล้ว
ลงไปข้างล่างนี่ทันไหม
เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงนะขอออกจากห้องอันนี้แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึงขอออกจากห้องก่อนลิฟต์น้ำใส่ชิคเก้นไม่มีละน้ำใส่ น้ำใส่ชิคเก้นไม่มีแล้วทุกคนแป๊บนึงตอนนี้ของฟรีมันมันมันอลังการกว่า
โอ้โหเขาจะเขาจะยิ่งใหญ่ว่ะทุกคน
อุ้ยใช้ชื่อคำว่า Daddy บาบูดีกว่า
วาซาน
อุ้ยเธอคำว่า Daddy บาบูมันไม่พออะ
เอ้า
อ่ะใช่ใช่ใช่
แยะ
Daddy บูแล้วกันนะ Daddy โบ Daddy บูแล้วกัน Daddy บูเฮ้ยคำว่า Daddy ก็ไม่พอแล้วอะแน่คำว่า Daddy Daddy บู Daddy บา Daddy บูแล้วกัน เฮ้ย Daddy บีอะ
อะไรนะ
มันได้ได้อะเธอเธอช่วยคิดชื่อใหม่หน่อยดิมันมัน Daddy Babu ไม่ได้อะ
ทำไมอะยาวเกินเหรอ
ใช่มันได้แค่เจ็ดตัวอักษรหรือหกตัวอักษรเท่านั้นนะเพื่อน
คือ daddy เฉย
แดชื่อ Daddy เฉยๆก็ได้เฮ้ยทำไมในของฉันอะมันไม่มีไอ้นี่ให้อะมันไม่มีแพ็กเกจอะหรือเพราะว่าเครื่องนี้มันเล่นนานแล้วเขาก็เลยไม่ให้แพ็กเกจหรอ
ไม่น่าเกี่ยวปะ
ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆเนี่ยของฉันมันเป็นไอเนี่ยเซตอาหารอะ
ๆไม่รู้ฮะ
เฮ้ยฉันซื้ออาหารแทนอะเพื่อนๆเขาไม่ให้ฉันซื้อชุดอะทำไมอะอยากเราอยากสวยบ้างไม่ได้หรอเนี่ยไม่มีพี่เดี๋ยวดูนะเนี่ยเห็นปะมันให้ซื้อด้วยใช้อันเนี้ยแต่ว่ามันไม่มี ไม่ได้ไอ้นี่ไอ้นี่ pop-up โธ่คนมันจะได้ของมันก็ไม่ได้ เอ้ยหรือว่าเราต้องกดเติมเหรียญอันนี้ร้อยห้าสิบเติมยังไงอะพี่เอาละเฮ้ยเพื่อนแป๊บนึงนะคือตอนเนี้ยเรากำลังจะได้ของฟรีคือเราขอแบบเราขอซีเรียสแป๊บนึงของฟรีไม่ได้มาบ่อยๆอะพี่แป๊บนึงนะมันไม่อยากให้เราเสียเงินเบอร์อยากได้ชุดอะมันไม่มีให้เราเติมเงินอะวายเอ้ยเอ้ยพี่เชอฉลาดอะหนูภูมิใจตัวพี่เชอจังเลยอะเฮ้ยตื่นเต้นนะทุกคนเราจะมีป๋า เฮ้ยไรเบอร์ไรเบอร์เฮ้ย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 ไรเบอร์แต่ตอนนี้ไม่มีเงินในบัญชีด้วยนะพี่ในบัญชีหนูตอนนี้ไม่มีเงินคือถ้าจะใช้เงินในบัญชีอะมันมันไม่มีเงิน
ต้องใช้บัตรอยู่ดีแล้วกัน
ต้องใช้บัตรหนูค่ะตอนนี้ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะเราจะกำลังจะได้ของฟรีต้องธนาคารกสิกรเฮ้ยพี่จะโอนให้หนูเลยเหรอ
โอเค
ทุกคนเป็นพยานนี่เขาก็จะโอนเงินเขาก็จะโอนเงินให้ผม พี่พี่อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวหนูทำให้กินเพราะหนูไม่มีเงิน
อืมแล้วจะเอาจากไหนไปทำให้
ไม่เดี๋ยวไปขโมยเดี๋ยวไปขโมยของเคสเพราะว่าเคสอะชอบทิ้งของไว้ที่หอสแกนเลยพี่สแกนเลย
นั่นน่ะสิ
ดีใจอะไรกัน
ดูดิดีดา
คิดว่าคนรับเงินค่ะคิดว่าคนรับเงินค่ะ
ดีใจเวอร์
เฮ้ยเขาบอกให้เอาหมวกเหลืองจำนำเอ้ยไม่ได้ป่ะทุกคน
เออซื้อของก็เล่นไม่เอา
ไม่ได้ป่ะทุกคนเราเอาหมวกเหลืองมาจำนำไม่ได้ป่ะแต่พี่ถ้าพี่อยากได้หนูถอดให้พี่เลยนะตอนเนี้ย <laughs> หมวกเหลืองอะพี่หนูหนูดีใจอะพี่รู้ป่ะตอนนี้คือหนูยิ้มหุบยิ้มไม่ได้เลยอะคือหนูอยู่อย่างเงี้ย หนูอยู่อย่างเงี้ยเลย หนูหุบยิ้มไม่ได้หนูกำลังสแกนแล้วนะหนูจะจ่ายแล้วนะพี่หนูจะจ่ายแล้วนะได้ใจนะหนูจะจ่ายแล้วนะ
เออไปแล้วไปโทรเขาไปแล้ว
ไหนดูซิว่าเงินเงินเข้าแล้วอะทุกคนแล้วเงินก็ออกแล้วอะเฮ้ยเราได้เงินแล้วทุกคนเดี๋ยวขอโชว์โชว์ process การการที่เราจะแบบ แป๊บนึงนะโชว์ process นี่นะคะเรามีทั้งหมดสองร้อยกว่าบาทแล้วนะคะทุกคนซึ่งเราจะได้อันนี้ นี่นะคะอุ้ยพี่เชอเป็นแมวน่ารักอะ เราอยากได้อันนี้เราอยากเป็นแมวนี่ทุกคนเราเรากดนะหนึ่งสองสาม buy it อ้าฉันได้แล้วฉันได้แล้ว
ดีใจต้องตีแล้วเมื่อกี้
อ้าว อ้าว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 
ทุกคนหูแตกพอดี
เฮ้ยพี่เชอหนูดีใจจริงๆนะเนี่ย คือหนูหุบยิ้มไม่ได้เลยอะพี่
โอเคโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ย
อุ้ยไม่มีใครเห็นหรอก
เห็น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 
เพื่อนแป๊บนึงนะขอไปแต่งตัวก่อนจะได้เฉิดฉายแล้วเพื่อนน้ำใส daddy จะได้เฉิดฉายแล้วอะเฮ้ย daddy จะได้เฉิดฉายแล้วอะเฮ้ยน้ำใสสวยแล้วอะ เฮ้ยภูมิใจอะเพื่อนๆมาเลยเริ่มเลยเพื่อนๆมาน้ำใส daddy kitchen แล้วมาเลยมาเลยเธอฉันสวยไหมเธอเธอชมแล้วเธอชมว่าฉันสวยแล้ว
เอาเธอ เธอที่หลังเธอต้องดีใจสิเธอต้องขอที่แพงกว่านี้
คือ
เลยเหรอ
เราต้องขอที่แพงกว่านี้เฮ้ยเจนิสบอกว่าต้องขอที่แพงกว่านี้แบบว่า
นี
เรา
ต้องอย่าอ่ย่าอย่าเพิ่ง
ดูหน้าหนูสิ
ใจต้องดีใจจนแบบต้องขอแพงที่สุด
เลยบอกอ๋อเจนิสบอกว่าถ้าได้แค่นี้อย่าเพิ่งดีใจอย่างเงี้ยต้องแบบต้องรอให้ได้สักพันล้านอย่างงี้ว่าค่อยดีใจเลยเบอร์
<laughs>
ระหว่างรอพี่แพนด้า <laughs> จอจอนอไหมมีจอนอไหมพี่
ฮะ
เธอจอนอคือตอนเนี้ยคือพี่เชอร์แบบว่าเขาเป็นเขาเป็น ตอนนี้เขาเขารับบทเป็นคนเคลียร์ของอีกแล้วที่เขาจะชอบแบบ เนี่ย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 ของมันเต็มแล้วนะแบบชื่อนู่นนั่นนี่
ฉันก็เป็นคนเคลียร์ของ
เออไปมาเอาของเลยนะจ๊ะ รับบทเป็นคุณคุณแม่บ้านหนึ่ง
ฮะ
เออ
โอ้ยพี่เชอร์ทำน้ำหกทุกคนค่ะ
ลืมชื่อ
ทุกคนพี่เชอร์ทำน้ำหกทุกคนพี่เชอร์ทำน้ำหก
ลืมชื่อห้องแล้วอ่ะ
L L K U L เฮ้ยทุกคนอยากเห็นอยากให้เห็นซีนพี่เชอร์ลากของมากๆเมื่อกี้ ตกใจ
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับเหรอ
How to ทิ้ง
เอาดูดิเฮ้ยเธอฉันว่าหมวกฉันน่ารักพี่เชอร์ไงคะอะไรฮะ นี่คะจิ๊บคะจิ๊บมารับของไว้นะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.